นะ วันนี้นะครับไบรท์นะครับก็รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงานของทางดาราเดลี่นะฮะ โอ้โหวันนี้ป้ายไฟเยอะมากๆ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ นะ เป็นไงบ้างครับ สนุกกันไหมฮะ นี่ทุกคนมากันนานยังครับ ตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหมฮะ โอ้โห ผมไม่นึกเลยครับว่าจะมาดูผมนะ นึกว่าจะหนีไปดูซูเปอร์จูเนียร์หมดแล้ว แม่ ก็ ในที่นี้ใครยังโสดอยู่บ้าง โอ้โห โสดเยอะสิ เพลงต่อไปเนี่ย ตรงใจมาก โดนใจจริงๆกับคนโสดๆอย่างผมนะฮะ ก็ใครโสดนะช่วยร้องกันดังๆเลยนะเพลงนี้นะครับอ่ะครับผม